ไป
เอาจริงๆนะ
เสียตังค์ซื้อ
หนูเองยังไม่อยากซื้อแล้วตอนนี้
และบอกกับตัวเองว่า
พูดซะแบบโอ้โห
นี่ ครับผม
เอาอยู่มุมนี้ค่ะอยู่มุมนี้ค่ะ
อ๋อหน้าไม่ได้องศาหน้ามันต้องอ่าครับผม
ใช่ค่ะมุมมุม แต่เมื่อกี้ขอพูดนิดนึงเดินไปตรงนี้ค่ะเกือบเกือบล้ม
จริงเหรอ
เออ มีมีแบบจึ๊กจึ๊กนิดนึง
อ๋อจิกจิกนิดนึงนะครับผมไม่เป็นไร
เออ
อ่าวันนี้ก็ดีใจมากเนาะมาร่วมงานเอ่อเป็นงาน
ใช่ค่ะ
เป็นงานเลี้ยงที่ให้กับพี่ๆรฟมทุกคน
ถูกต้องค่ะรู้สึกมีความสุขเนาะ
นะครับแล้วก็เชื่อว่าทุกคนรอคอย ทำงานมาทั้งปีนะ
โอ้
ได้มาปลดปล่อย
มาแข่งกีฬาสีแล้วยังได้มาสนุกสนานเต็มที่กันใช่ไหมพี่สตรองยังอยู่ดีมาก
ครับผม
เอาเป็นว่า
เหนื่อยกันไหมครับ
น่ารักมากจริงอะไรนะจ๊ะ
เออ ยืนติดกันหน่อยครับผม
ยืนติดติดกันทำไมล่ะคะไฟก็แบ่งกันอยู่อะค่ะตอนนี้
อ๋อ เขาถ่ายรูปไม่ได้เขาถ่ายรูปไม่ได้เฟรมไม่พอ
อ๋อโอเคค่ะ เอาเป็นว่าตอน
จริงๆจริงๆอยากลงไปถ่ายรูปกับทุกคนมากเลยนะ
โอ้จริง ไม่
แต่ผมกลัวว่า
อยากลงแต่ว่าไฟไม่ตาม
ใช่ไฟอ๋อพี่แก้มกลัวไฟไม่ตาม
พี่อยากกลัว
พี่แก้มเขาจะเป็นคนที่ระแวงเรื่องไฟมาก เวลาถ่ายรูปนะฮะเวลาสมมติใครขอถ่ายรูปพี่แก้มนะฮะเขาจะต้องแบบพี่แก้มพี่ค้านไฟไม่ได้ค่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงก็เดินไปหาไฟ
เป็นคนรู้มุมไงคะว่าไฟมันมาทางไหนไม่เราก็อยากให้คุณได้รูปที่ดีกลับไป
ใช่ อ่า
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราว่าเรามาสนุกกันดีกว่า
นะครับ ดีครับพร้อมจะสนุกกับพวกเราหรือยังทุกคน เสียงเหมือนแบบเหมือนเล่นกีฬามาทั้งวันแล้วก็เหนื่อยแล้วก็แบบไม่มีแรงแล้วอยากกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ย เสียงเบามาก พร้อมจะสนุกกับพวกเรากันหรือยังครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว music มาเลย เสียงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที เอ้วัยรุ่นส่งเสียงได้แล้ว รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป แต่เกิดมาเธอที่แท้จริงน่ารักมากไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน ก็อยากรักเธอจริงๆอยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความตา ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายจะเพียงใดก็ดีกว่าปล่อย เธอไปจาก ฉัน ตกหลุมรักจริงๆก็รักว่าเธอคงไม่ว่า เย้ แม้ต้อยต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุขใจ ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันไม่เจียมตัว ว่าไงเสียงหายไปแล้วแต่คำว่า สุดยอดเลย ได้เกิดมาเจอเธอ ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน ไม่อยากรักก็ต้องเสีย ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน Yeah ลำบากลำบนไม่สนใจ จะเกียกจะกายจะเพียงใดก็ดี กว่าปล่อยเธอไปจาก ฉัน ตกหลุมรักจริงๆเรารักจริงๆก็เธอคงไม่ว่าไม่ว่ากัน โอ้โห
ขอดูมือได้ไหมคะทุกคนยกมือขึ้นมาทุกคนตามเฮ้เฮ้สวยมากสวยมาก
น่ารักที่สุดว่าได้เกิดมาเจอเธอ ว่ายังไงจะลองดีสักวัน ไม่อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ แต่เกียกตะกายจะเพียงใดก็ดี กว่าปล่อยเธอไปจาก ฉัน ตกหลุมรักจริงๆก็ เพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน ขอบคุณครับ